สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมฟิลแบ็คฮาร์นะครับ แล้ววันนี้กลับมาในเกม Dragon Ball Dokkan Battle นะครับ เยสนะครับก็ครบรอบฉลอง สิบ ปีเนาะแต่ว่าผมก็นั่นแหละโปรแกรมผมเพิ่งหามาได้นะครับ ผมก็เลยไม่ทัน part แรก เลยเลยมาอีกทีก็คือ part สองแต่ว่ากาชา part แรกก็ยังอยู่นะครับ อืมยังอยู่อยู่แล้วก็เพชรวันนี้เรามี สองร้อยเจ็ดสิบ เม็ดนะครับผม นะซึ่งผมเนี่ยจะไม่เปิดตู้ part แรกนะ เพราะว่ามันมีอีเวนต์เนี่ยเอาเพชรไปแลกตัวเอ่อของ สิบ ปีได้ตัวหนึ่งอยู่ ผมก็จะด้วยทีมผมเนาะมีจีเลนหรืออะไร ผมก็จะเลือกเบจิต้านั่นเองนะครับ แต่ว่าเอ่อเดี๋ยวค่อยก่อนแล้วกันนะครับว่าหลักๆเนี่ยตู้ที่ผมจะมาสุ่มหลักๆนะครับ จะสุ่มตู้นี้นะครับผมเป็น Top Legendary อ่ะ Summon Carnival นะครับผมเป็นตู้ที่เน้น แอล อาร์ เนาะเออ ใช่ไหมวะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าตู้เนี้ยผมอยากได้เอ่อฟรีเซอร์นะครับผม นะครับเอามาเป็นมาทำทีมจักรวาลนั่นแหละครับ อืม ตัวที่เหลือก็ผมก็อยากได้นะครับ พวกโบลี่หรืออะไรพวกเนี้ย ก็เลยว่าจะสุ่มตู้นี้มากกว่านะครับ แล้วเพชรเรามี สองร้อยเจ็ดสิบ เนาะ ก็จะสุ่มทั้งหมด ให้หมดเลย เออ มีเท่าไหร่เท่านั้นนะครับ หรือว่าอาจจะไปฟาร์มเพชรอีกรอบหนึ่งก็ได้ ไม่รู้ต้องดูก่อน ดูสถานการณ์ก่อน นะครับ ซึ่ง ตัวหลักๆที่เลงในนี้นะครับผมในฟีเจอร์เนี่ยก็จะมีอ่ะโกฮังอย่างนี้ผมก็เลงนะ เพราะว่าเป็นตัว สิบ ปีที่เก่งอยู่แล้ว เป็นผู้นำ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตัวฟรีเซอร์เนาะ Final Form แล้วก็โกคูนะครับ ผมก็อยากได้นะครับ อ่าโบลี่อย่างเงี้ยก็อยากได้เหมือนกัน เพราะมีความสามารถในการ transformation นะเป็นผู้นำ movie boss ด้วย อืม โกจิต้า เก้า ปีนี่ก็อยากได้ นี่ก็อยากได้ โกฮังอนาคต นี่ก็อยากได้ นี่ก็อยากได้ มีตัวอยากได้ คือมันไม่ค่อยมีครับ ก็เลยว่าอยากได้นะครับ แล้วก็มีสิทธิ์ได้ แอล อาร์ ตัวอื่นด้วยมั้ง อืม น่าจะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีหรือเปล่านะ อ่ะ เราไปสุ่มกันเลยดีกว่า ไม่ไม่ซีเรียสนะครับ เพชรที่เห็นนี่คือฟรีนะครับผม เดิมๆคือเกมมันก็แจกเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ย อืม ไม่ออก <laughs> ไม่ออก มาปะ เฮ้ยก๊อต โอ้โห เหมือนแอนิเมชันจะเปลี่ยนนิดนึงนะครับ ไม่รู้ว่าของตู้ Legendary นี่จะเป็นแบบถึงระดับไหน อืม แต่เหมือนจะเกลือไว้ตู้นี้ ไม่ใช่ แอล อาร์ ด้วยนะนี่ว่า แอล อาร์ <laughs> เออ มันจะมีเบจิต้าด้วยไง ให้เป็น แอล อาร์ นะครับ แอล อาร์ อะไรเบจิต้านัปปะ เบจิต้ามา เฮ้ย มาว่ะ โอ้ เป็นโต้ธรรมดา แต่ว่าโต้ เฮ้ย แต่มันมีแต่ แอล อาร์ นี่ มาวะ มาวะ ออกวะ เอ้ย เบจิต้า เอ้ย <laughs> ตัวตัวเดิมเลย เอ้ยโกคู ตัวที่สี่พิกโกโล ตัวที่ห้า สิบเจ็ด ตัวที่หก อืม บูเทง ตัวที่เจ็ด จีจี ตัวที่แปด โอ้โหเฮอร์คิวลิสเลยนะ ซาตาน ตัวที่เก้า อะ
ตัวสุดท้ายใช่ปะ
โอ้ โอ้ ทำไมทำกันอย่างนี้ ตายแล้ว มาอีกรอบหนึ่งได้ฟรีนะครับอะไรวะ โอ้พิโกโล อือหือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อุ้ยไม่ออกจริงดิ อุ้ยไม่มาโอชิบหายแล้ว โอ้โหแชมป้า เอามาทำหรืออะไร อุ้ยเค็มเหมือนกันนะ โตเอลอาร์เนาะไม่ออกเลยอยากได้ฟรีนะ โอ้โหไม่มา โอวาริดะ มีโอวาริดะด้วย เฮ้ยบู โอ้โหเป็นบูเฉยรอบนี้ มาเปล่าหนึ่ง อ๋อคูตอนนี้ได้ อี ซี เอ เว้ยโกคูไคโอเคนโอเค
Oh shit.
เฮ้ย โอ้ โอ้ยโบลี่เฮ้ยหมูมีบอส โอเคครับโอเคโอเค เฮ้ยเราได้ แอล อาร์ สองตัวในตู้เดียวอ่ะเชี่ยโหดเหมือนกันเนี่ย อืม โอ้โห โคคู จี ที ไงดี โอ้โห ไอ้โหดเหมือนกันนะ ได้เรื่องนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรา เราไงดีอะ ตู้นี้จริงก็อยากได้ อยากทำทีมโบลี่เหมือนกัน อืม เอาไงดีเอาไงดี อยากได้ฟรีเซอร์อยู่นะ แต่ว่าเอาเอาฟรีเซอร์ดีกว่าป่ะ เนาะเออเอาฟรีเซอร์ดีกว่า ผมอยากได้ฟรีเซอร์จริงๆครับ อืมตัวที่ผมเล็งแบบเล็งว่าอยากเอาแบบอยากได้เลยนะครับ ไปกีตาร์มา โอ้ไม่รวมร่าง คาเมฮาเมฮาธรรมดาด้วยนะ แบบไม่มีอะไรเลยถึงไซยา God ด้วย God ในตู้นี้มันไม่เหมือนตู้ปกติครับถ้าเป็นตู้ปกติมันจะได้สาม เอส อาร์ ขึ้นไป เกลือ ไม่ออกเลยอ่ะฟรีเซอร์แต่ได้ตัวอื่นนะ ก็โอเคนะครับบอกเขาบอกตรงว่าได้ตัวอื่นมันก็โอเคนะ อืม ไม่ออก เอาไงวะ อ่ะอีกรอบนึง โอ้ยเวจิต้ามาอีกแล้ว เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว หน้าตู้ตัวหนึ่ง แอล อาร์ เฮ้ยแต่แต่ไม่ไม่ไม่รอบเมื่อกี้มันก็รวมร่างแต่มันก็ไม่ได้หน้าตู้นี่หว่าหรือมันมีหน้าตู้วะบารัก เหรอวะมีเหรอ ห้า หก เจ็ด เฮ้ยโอ้ โอ้ ไม่แล้ว ได้ปลดเส้นทางด้วย โอ้ยโอเคโอเค อีกหนึ่งครั้งครับ อ่ะเดี๋ยวผมไปฟาร์มเพชรก่อนก่อนดีกว่าเดี๋ยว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 ต่อเดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อ อ่าหลังจากที่ไปฟาร์มเพชรมานะครับผมผมก็มามาสุ่มต่อกันเลยดีกว่าทุกคนสองครั้งนะ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฮะของฟรี โอ้โห เฮ้ย we need to work together อ่ะอ่ะอะไรสักอย่าง เวจิโต้ฮะการันตี โอ้ยมาแล้ว เห็นไหมถ้าเรารักมันมากอ่ะมันก็มาเว้ย กูได้แล้ว โอ้ยอย่างนี้ทีมก็ สบายแล้วครับ โอ้โห โอ้แล้วได้ยี่สิบเอ็ดด้วยแต่ตัวเก่านะครับ โชคดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหมาฟรีรอบสุดท้ายครับแล้วก็ปิดคลิป นะเพราะว่า เราได้แล้วโอ้ยกีตาร์ ได้มาอีกแล้ว ไม่รวม ไม่รวม ไม่รวมแต่ว่า นี่หนึ่งครั้ง เฮ้ยสองครั้ง เฮ้ยเอาอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าตัวสุดท้ายเลยเหรอ
<laughs> No, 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 no. <laughs>
<laughs> ไม่ใช่ตัวใหม่ แต่เป็นตัวเก่า ก็ดีกว่าไม่ได้หรอวะ นั่นแหละครับ ก็ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ การกดกาชาในครั้งนี้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Phil Black Heart ด้วยนะครับ ถ้าฟาร์มเพชรทันหรือว่าฟาร์มของอะไรทันเนี่ย ก็จะเอามาสุ่มอีกแล้วกันนะ เป็นเยอะๆนะครับ ถ้าอยากดูคลิปอะไรต่อไป เป็นเยอะสำหรับวันนี้ไว้เจอกันนะครับ โอ้ย ได้เว้ย อ่า นี่นี่มีแถม มีแถม อ่ะ แถม แถมนิดนึง แถมนิดนึง เราได้ เราได้ตัวนี้แล้ว เอ๊ะ เราสุ่มตัวนี้ให้ดู นี่นี่นี่ เฮ้ย ไม่ดีกว่า เราอยากได้เบจิต้านะครับ เดี๋ยวเราสุ่มตัวเบจิต้า ตั๋วฟรีนะ สิบใบ แถมนะ นี่แถม โอ้โห ได้ ได้ ได้รวมร่างด้วย แถมนะครับ นี่แถมนะ เออ มาไหมไม่รู้ อ๋อฮือ มันต้องอย่างนี้สิวะ อ๋อฮือ เนี่ยครับ นี่คือการแถม โอ้โห คุ้ม นะ part นี้ อิจฉาดิ อิจฉาดิ